สวัสดีครับ คลิปนี้จะมาตอบคำถามเกี่ยวกับซื้อกองทุนแล้วกองทุนไปอยู่ที่ไหน ทำไมไม่อยู่ใน My Port อ่า เดี๋ยวคลิปนี้มาดูกันนะครับ เดี๋ยวจริงๆเคยทำคลิปหลายหลายอย่างแล้วนะครับ สอนเกี่ยวกับพวกนี้แต่อาจจะ นานแล้วนะครับ เดี๋ยวมาตอบอีกทีนึงนะครับ ก็เดี๋ยวคลิปนี้นะครับจะมาบอกว่าอ่ามันไปอยู่ที่ไหนแล้วเงื่อนไขเข้าช้าเข้าเร็วนะครับ บางคนก็ถามว่าทำไมถึงเข้าช้า บางคนก็ถามว่า อ่าทำไมนานจังนะครับอ่ะเดี๋ยวมาตอบในคลิปนี้นะครับ สำหรับใครที่ถามเข้ามาเกี่ยวกับซื้อกองทุนแล้วไปอยู่ไหนนะครับ เบื้องต้นเนี่ยเราเข้ามาในแอปใช่ไหมครับ แล้วก็ไปอยู่เข้ามาในลงทุนนะครับ เราจะเจอหน้านี้ในปัจจุบันนะครับ ก็จะมี My Port นะครับอ่า My Port นี่ก็คือหลังจากที่เราซื้อแล้วเนี่ยนะครับ มันจะเข้ามาอยู่ใน My Port นะครับ แต่ข้างล่างก็จะมีอ่าซื้อขายอ่า Wealth Plus แล้วก็รายการเคลื่อนไหวนะครับ รายการเคลื่อนไหวนี่แหละนะครับ ที่เราต้องดูนะครับ หลังจากที่เรากดซื้อแล้วนะครับ รายการมันจะเข้ามาอยู่ในนี้นะครับ เพื่อรอจัดสรรอ่า My Port เนี่ยนะครับ มันจะเข้าหลังจากที่มีการจัดสรรแล้วนะครับ ก็คือตัวนี้เห็นไหมครับ ล่าสุดที่ผมซื้อไปเนี่ยคือตัวนี้นะครับ อ่า ยอดนี้เห็นไหมครับ ก็คือยี่สิบสี่นะ ยี่สิบสี่วันที่ได้ราคาเนี่ยคือวันที่ยี่สิบห้านะครับ แล้วก็วันที่ได้รับหน่วยลงทุนเนี่ยคือยี่สิบหกกองทุนอาจจะเข้ายี่สิบเจ็ดนะครับ กองทุนเข้าเนี่ยประมาณยี่สิบเจ็ดนะครับของผม อ่า ทำไมถึงเข้าโดยปกติซื้อกองทุนเนี่ยจะประมาณสามวัน สามวันนี่คือสามวันทำการนะนะครับ อย่างเช่นกองทุนนี้ผมซื้ออ่าตอน สี่ห้า ทุ่มนะครับ มันเกินเวลาที่เขากำหนดนะครับ โดยปกติเนี่ยกองทุนเขาจะมีกำหนดอ่ะเราไปดูกันนะครับ กองทุนเขาจะมีระบุไว้ว่า ในหนังสือชี้ชวนนะครับ กองทุนเขาจะมีระบุไว้ว่า สามารถซื้อขายได้ประมาณเท่าไหร่นะครับ เห็นไหมครับ แปดโมงครึ่งถึงบ่ายสามอ่า อันนี้ซื้อนะครับ ถ้าเราซื้อนอกเหนือเวลาทำการเขาเนี่ยนะครับ บางทีมันต้องบวกเพิ่มไปอีกหนึ่งวันนะครับ ในกรณีบอกบวกเพิ่มหนึ่งวันเนี่ยต้องไม่ตรงกับวันหยุด พอเข้าใจไหมครับ คือบางคนเนี่ยไปซื้อตรงกับวันหยุดเสาร์อาทิตย์ เราซื้อได้นะครับ ระบบก็แจ้งเตือนนะครับ แต่ ต้องทำใจอย่างหนึ่งอย่างเช่นคุณไปซื้อวันศุกร์นะครับ เสาร์อาทิตย์ก็ต้องรอ แถมวันศุกร์เนี่ยซื้ออ่านอกเหนือเวลานะครับ มันก็ช้านะครับ อ่าวันจันทร์ก็ไม่เข้านะครับ มันจะไปเข้าอีกทีวันอังคาร นะครับ เห็นไหมครับ คือคือช้าวันอังคารอาจจะไม่เข้านะ เพราะว่าต้องนับไปสามวันนะครับ บางทีเนี่ยเราไปเข้าวันศุกร์ไอ้วันวันพุธวันพฤหัสอย่างเงี้ยนะครับ ใช้เวลา ห้าหกวัน สี่ห้าวันก็มีนะครับ เพราะอะไร เพราะเราไปซื้อตรงกับวันหยุด หรือวันที่เราซื้อเนี่ยนะครับ มันเป็นอ่าวันที่ตรงกับวันหยุดยาวนักขัตฤกษ์อย่างเงี้ยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับอ่าตัวเนี้ยก็มีส่วนด้วยนะครับ ในในกรณีที่เข้าช้าอืม หลังจากที่อ่า เดี๋ยวนะ ตัวรายการก็เหมือนกันนะครับ รายการเคลื่อนไหวนะครับ บางทีเนี่ย อ่าเราซื้อแล้วเนี่ยนะครับอย่างที่บอกครับมันอยู่นอกเหนือเวลามันอาจจะเข้ามาอยู่ในรายการรอเนี่ยช้าหน่อยนะครับ แต่ว่าเข้ามาแน่นอน